เพลง
ล่าสุดเลยก็ได้ครับ
เอาล่าสุดเลยนะ
ครับ
เจอแต่คนที่มีเจ้าของที่มาหลอกให้ฉันนั้นเชื่อใจ ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้เดี๋ยวให้ไปฟังเต็มๆแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะคุณเกมนะครับ
<laughs> ต้องลงมากข้างในความรักครับ ครับผมได้ครับ แล้วก็ฝากภาพยนตร์ของป๋าเอกชัยศรีวิชัย
ได้เลยฝากเลย อ๋อ
สัพพลีหวนนะครับฉายวันที่1ปีหน้า
อ่า
ครับผมที่โรงภาพยนตร์ครับ
รอติดตามกันได้ขอบคุณนะครับคุณเกมยุทธนานั่นเองนะครับอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เชิญเลย โอ้โหนี่มากันเป็นทีมเลยทีเดียวนะครับสวัสดีครับทักทายกันสักนิดนึงครับอาทิตย์ครับ สวัสดีน้องลีโอด้วยนะครับมาพร้อมกับแม่เดือนด้วยนะครับทักทายด้วยน้องลีโอทักทายกับดาราอินไซต์หน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับลีโออธิปครับผมรายงานตัวครับ
โอ้โหเสียงนี้อ่ะส่งเสียงมาส่งเสียงมา โอ้โห ล้นหลามมากอ่ะลีโอถามความรู้สึกก่อนรู้สึกยังไงกับการมารับรางวัลในครั้งนี้
โอ้คือรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับ คือได้รับรางวัลนี้ก็รู้สึกดีใจอยู่แล้ว แล้วก็มาพบปะกับแฟนคลับแฟนเพลงอีกรู้สึกดีใจแล้วก็อบอุ่นมากๆครับ
ใช่แล้วจะบอกว่าเพลงของน้องล่าสุดติดชาร์ตด้วยนะหมดดวงฤทัยอ่ะติดชาร์ตทั้งของพี่ด้วยลูกทุ่งสเตชันแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ติดชาร์ตของลูกทุ่งมหานครรู้สึกไงบ้างที่เพลงน้องติดชาร์ตเนี่ย
โอ้โห ครับ รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่แบบฟังแล้วก็ให้กำลังใจเพลงของผมครับ ขอบคุณมากครับ
เอาอย่างนี้พี่ขอหมดดวงฤทัยสักท่อนได้ไหม
200 สมัยรายการไมค์หมดหนี้ ลีโอ
อาทิตย์โสดา
สังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ด มาแล้วมาแล้วอาทิตย์ โซดา เมื่อกี้สวยแล้วอันนี้มาหล่อนะฮะอ้าวอาทิตย์200 สมัยเลย โอ้ my god อ่ะมาฟังให้ หายข้องใจนะครับว่า200 สมัย